ตอนนี้ก็มาถึงชายแดนไทยลาวอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือบ้านเหมืองแพร่ ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด ผ่อนปลนนะครับ ไทยกับลาว ใช้สะพานไม้ไผ่อันนี้นะครับ เดินข้าม แต่ว่า ช่วงนี้ด่านยังปิดอยู่ ก็ จากฝั่งไทยไปถึงฝั่งลาวก็ ตีว่าประมาณ 50 เมตรนะครับแต่ ตรงสะพานไม้ไผ่น่าจะไม่เกิน 15 เมตร ครับแต่ช่วงนี้ ด่านยังปิดอยู่ ฝั่งนี้คือประเทศลาว น่าเดินไปข้ามจังเลย อันนี้ก็จะเป็นจุด ผ่อนปลนข้ามแดนนะครับไทยลาว ซึ่ง วิธีข้ามคือเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ แต่ตอนนี้ด่านทางลาวยังไม่เปิดนะครับ สอบถามชาวบ้านแล้ว สามารถเดินตรงสะพานได้ ขึ้นไปนู้นก็จะเป็นฝั่งลาว อันนี้ฝั่งไทยนะครับ